สวัสดีครับผมชื่อชัยราช กิจเกื้อกูลครับ วันนี้เราจะมาดูกันในพระธรรมเอสเตอร์บทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 14 ก่อนที่เราจะดูกันก็อยากจะเท้าความนิดหน่อยว่า ก่อนจะมาถึงบทที่ 6 เนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่ ข้าราชการชั้นสูงของ กษัตริย์อาหาสุเอรัส ได้วางแผนที่จะฆ่าพวกยิว เหตุการณ์นี้ก็เกิดอยู่ 2-3 บท แล้วจึงมาถึง เหตุการณ์ในบทที่ 6 ที่ฮามาน ซึ่งเป็นคนที่ต้องการจะทำร้ายยิว ก็จงใจจะ ขออนุญาตกษัตริย์ กำจัดโมราเดคัย เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ
เอสเธอร์บทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึง 14
คืนวันนั้นกษัตริย์บรรทมไม่หลับจึงมีรับสั่งให้นำหนังสือบันทึกเหตุการณ์ที่น่าจดจำ คือพงศาวดารมา พวกเขาก็อ่านถวายกษัตริย์และก็พบคำเขียนว่าโมรเดคัยได้ทูลแจ้งเรื่องบิกธานา และเทเรชขันทีสองคนของกษัตริย์ผู้เฝ้าธรณีประตูผู้หาทางจะปลงพระชนกษัตริย์อหสุเอรัส กษัตริย์ตรัสว่าได้ให้เกียรติและยศศักดิ์อะไรแก่โมรเดคัยเพราะเรื่องนี้บ้าง ข้าราชการของกษัตริย์ผู้ปรนนิบัติพระองค์ทูลว่า ยังไม่ได้ให้สิ่งใดพะยะค่ะ กษัตริย์ตรัสว่าใครอยู่ในลานบ้านส่วนฮามานเพิ่งเข้ามาถึงลานชั้นนอกของพระราชวังเพื่อจะทูลกษัตริย์เรื่องเอาโมรเดคัยแขวนคอเสียที่ตะแลงแกงซึ่งได้เตรียมไว้สำหรับเขาข้าราชการของกษัตริย์จึงทูลพระองค์ว่า นั่นท่านฮามานกำลังยืนอยู่ในพระลานพะยะค่ะ และกษัตริย์ตรัสว่าให้เขาเข้ามา ฮามานจึงเข้ามา กษัตริย์ตรัสกับเขาว่าควรจะทำอย่างไรกับคนที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่อง และฮามานรำพึงในใจว่าใครเล่าที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องมากกว่าข้า แล้วฮามานทูลกษัตริย์ว่าสำหรับคนที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องนั้นโปรดให้นำฉลองพระองค์และม้าทรงที่มีมงกุฎบนหัวของมันมา และทรงมอบฉลองพระองค์และม้านั้นแก่เจ้านายชั้นสูงที่สุดคนหนึ่งของกษัตริย์ และทรงให้เขาแต่งตัวให้กับคนที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องและให้เขาช่วยท่านผู้นั้นขึ้นนั่งบนหลังม้า และนำท่านไปตามถนนในเมือง และให้เขาป่าวร้องไปข้างหน้าท่านว่า ผู้ที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องก็เป็นอย่างนี้แหละ กษัตริย์จึงตรัสกับฮามานว่า รีบเข้าเถอะ เอาเสื้อและม้าอย่างที่ท่านว่า แล้วทำอย่างนั้นกับโมรเดคัยคนยิว ซึ่งนั่งที่ประตูพระราชวัง อย่าละเว้นสิ่งใดตามที่ท่านกล่าวมานั้นเลย ฮามานจึงนำฉลองพระองค์กับม้าและแต่งตัวให้โมรเดคัย และให้ท่านขึ้นม้าไปตามถนนในเมือง ฮามานก็ป่าวร้องไปข้างหน้าท่านว่า คนที่กษัตริย์พอพระทัยจะยกย่องก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วโมรเดคัยก็กลับมายังประตูพระราชวัง แต่ฮามานรีบกลับบ้าน คลุมศีรษะและคร่ำครวญ และฮามานก็เล่าทุกสิ่งที่เกิดกับเขา ให้เสเรชภรรยาและเพื่อนทุกคนของเขาฟัง ที่ปรึกษาและเสเรชภรรยาของเขากล่าวว่า ถ้าท่านเริ่มล้มลงต่อหน้าโมรเดคัย และเพราะเขาเป็นชาติยิว ท่านจะไม่ชนะเขา แต่จะล้มลงต่อหน้าเขาแน่ ขณะที่เขาทั้งหลายกำลังพูดกับฮามานอยู่ พวกขันทีของกษัตริย์ก็มาถึง และรีบพาฮามานไปยังงานเลี้ยง ซึ่งพระนางเอสเธอร์ทรงจัดขึ้นนั้น
ฮามานเองต้องการที่จะ กำจัดโมรเดคัย แต่ว่าแผนแรกนี่เสร็จไปแล้วคือต้องการจะกำจัดยิว โดยคำสั่งของกษัตริย์ โดยการแนะนำของฮามาน ว่าต้องกำจัดยิวกษัตริย์ก็เห็นด้วย และคำสั่งให้กำจัดยิวเนี้ย มันไปทั่วจักรวรรดิ แล้วก็สร้างความเสียอกเสียใจให้คนยิว เพราะรู้ชะตากรรมเลยว่าตัวเองต้องพินาศแน่นอน มันเข้าข่ายสิ้นชาติเลยนะครับ ทีนี้ ด้วยใจถือดีของฮามานที่เห็นว่าโมรเดคัยเนี่ยไม่ยอมนอบน้อมต่อตัวเอง ก็อยากจะกำจัดโมรเดคัยก่อน ฮามานก็ได้เตรียมตะแลงแกง เพื่อจะแขวนโมรเดคัย แล้วฮามานก็ ดำเนินการด้วยการเข้าเฝ้ากษัตริย์เพื่อขออนุญาตแขวนคอโมรเดคัย เหตุการณ์แบบนี้นะครับพี่น้อง มันเหมือนกับว่าผู้เชื่อในพระเจ้าเนี่ยถูกทำร้ายในทุกมิติในทุกช่องทาง มีความกดดันเข้ามารอบด้าน จนไม่รู้ว่า จะหันหน้าไปทางไหน เพราะว่าเบอร์หนึ่งของจักรวรรดิคือกษัตริย์อาหาสุเอรัสนั้นได้ออกคำสั่งไปแล้วแล้วคำสั่งนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คนยิวก็รู้ชะตากรรมแล้วว่าในเมื่อเบอร์หนึ่งของจักรวรรดิบอกว่าต้องพินาศเพราะฉะนั้นใครจะช่วย บรรดาคนรู้จักใครจะช่วย บรรดา อำนาจที่มีอยู่จะไปสู้จักรพรรดิได้ยังไง มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย แล้วต่อมา คืนนั้น กษัตริย์อาหสุเอรัสนอนไม่หลับ ซึ่งพระคัมภีร์ระบุว่าก่อนที่พระองค์จะนอนไม่หลับเนี่ยมันมีการอธิษฐาน โดยพระนางเอสเธอร์แล้วก็คนยิวทุกคนมีส่วนร่วมในการอธิษฐานด้วยการถืออด เรื่องนี้บอกว่าอะไร บอกว่าในสถานการณ์ที่จนตรอกแล้วไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร คนเหล่านี้รู้ว่าพระเจ้าสามารถช่วยได้ จึงไปพึ่งพาพระเจ้า แล้วเมื่อพึ่งพาพระเจ้าแล้ว ตั้งแต่บทที่6เป็นต้นมาก็เป็นการทรงนำของพระเจ้าในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ เริ่มตั้งแต่กษัตริย์นอนไม่หลับซึ่ง ถ้าเป็นทั่วๆไปเราก็ว่ากษัตริย์นอนไม่หลับ มันจะช่วยแก้ปัญหาอะไร แต่ในวิธีการของพระเจ้าก็เหนือกว่าความคิดของเราใช่ไหมครับ เมื่อกษัตริย์นอนไม่หลับ เหมือนเรานอนไม่หลับเราก็อยากจะเปิดทีวีดู แต่กษัตริย์ก็สมัยนั้นไม่มีทีวีนะครับ ก็ ฟังเรื่องราวจากพงศาวดาร ประวัติศาสตร์ในสมัยที่พระองค์ปกครองจักรวรรดิอยู่ ก็ให้อารักษ์เอาพงศาวดารเหล่านั้นประวัติเหล่านั้นมาอ่านให้ฟัง มีตอนหนึ่งที่สะดุดใจกษัตริย์ก็คือว่า ในพงศาวดารนั้นระบุว่าโมระเดคัยได้ช่วยชีวิตของกษัตริย์จากการถูกลอบปลงพระชนของขันทีสองคน กษัตริย์เองก็ แปลกใจว่า มีตอนนี้ด้วยนะ ก็เลยถามข้าราชการว่าแล้วโมระเดคัยเขาได้รับรางวัลอะไรไปหรือยัง ข้าราชการก็ตอบว่ายัง กษัตริย์ก็อยากจะ ให้รางวัลกับโมระเดคัย ก็เลย อยากจะปรึกษา ข้าราชการของพระองค์ว่าจะทำยังไงถึงจะตอบแทนโมระเดคัยให้สมกับความดีที่เขาได้ทำกับกษัตริย์แล้วตอนนั้นฮามานได้เข้ามาถึง ลานที่อยู่ในที่ประทับของกษัตริย์ละกษัตริย์บอกใครอยู่ที่นั่นข้าราชการก็บอกฮามาน กษัตริย์ก็เรียกฮามานเข้ามาฮามานเข้ามาหากษัตริย์เพราะต้องการจะ เสนอให้กษัตริย์กำจัดโมระเดคัย แต่กษัตริย์ได้พูดก่อนว่า เนี่ยสมมุติว่าถ้ากษัตริย์จะให้เกียรติผู้ใดผู้หนึ่งอย่างสูงเนี่ย ท่านว่ากษัตริย์ควรจะทำอย่างไร ฮามานก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นคนคนนั้นที่กษัตริย์อยากให้เกียรติเพราะว่า ในพระธรรมเอสเตอร์ตั้งแต่บท3 4 5เนี่ยฮามานนี่ได้รับการโปรโมทมาตลอดได้รับการยกย่องมาตลอด แล้วก็ที่สำคัญก็คือพระราชินีเอสเตอร์ได้เชิญฮามานกับกษัตริย์ไปงานเลี้ยงซึ่งฮามานมีความรู้สึกว่าไม่มีใครได้รับเกียรติขนาดนี้มีแต่เขาได้รับเกียรติเท่านั้นเพราะฉะนั้นในใจขณะนั้นของเขาก็คือว่าเขาเป็นคนนั้นที่กษัตริย์อยากจะให้เกียรติเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพูดเต็มที่เลยว่าถ้ากษัตริย์อยากจะให้เกียรติขนาดนี้นะ ก็เอาเสื้อของกษัตริย์เองแล้วก็ม้าทรงของกษัตริย์เองเนี่ยไปมอบให้กับเจ้านายผู้ที่มีตำแหน่งสูงสุดในอาณาจักรแล้วให้คนคนนั้นเนี่ยเอาเสื้อไปสวมให้คนที่กษัตริย์อยากจะให้เกียรติเอาม้าไปให้คนที่กษัตริย์อยากจะให้เกียรติเนี่ยขึ้นนั่ง แล้วให้เจ้านายสูงสุดคนนั้นเนี่ยเดินหน้ามาแล้วก็พูดให้ชาวบ้านฟังเลยว่าเนี่ยคนเนี้ยคนแบบเนี้ย ที่กษัตริย์อยากให้เกียรติก็เป็นอย่างเงี้ย พอกษัตริย์ได้ยินก็ชอบใจก็บอกเออดีมากเลยฮามานไปทำอย่างเนี้ยทุกอย่างที่ท่านพูดนะ ไปทำกับโมรเดคัย พี่น้องลองคิดดูนะครับ จากการนอนไม่หลับ แค่ช่วงนอนไม่หลับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเพียงแค่ อ่านพงศาวดารเพียง1 ชั่วโมง ชะตากรรมจากบทที่3 4 5ซึ่งเป็นความโศกเศร้าของยิวเป็นความพินาศของยิวเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ก่อนบทที่6เป็นทาง ลบเป็นแง่ร้ายไม่มีทางออก แต่เพียงแค่กษัตริย์นอนไม่หลับเท่านั้นเอง กษัตริย์ก็ได้เปลี่ยนชะตากรรมของยิวในเบื้องต้น โมรเดคัยเป็นคนที่กษัตริย์อยากจะให้เกียรติเพราะฉะนั้นใครจะกล้าทำลายโมรเดคัย ฮามานเองเป็นคนที่จะต้องเชิญเสื้อทรงของกษัตริย์ไปให้โมรเดคัยใส่ ต้องเป็นคนพาโมรเดคัยขึ้นไปนั่งบนหลังม้าแล้วตัวเขาเองจะต้องเดินนำหน้าม้าแล้วก็พูดว่าเนี่ยคนเนี้ยกษัตริย์อยากให้เกียรติอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องพูดไปตลอดเดาได้ไหมครับในระหว่างที่เขาเดินนำหน้ามาแล้วก็พูดว่าเนี่ยคนเนี้ยกษัตริย์อยากให้เกียรติเนี่ยคนนี้กษัตริย์อยากให้เกียรติเนี่ยคนนี้กษัตริย์อยากให้เกียรติแล้วลึกๆเขาบอกเขาอยากจะทำลายแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะทำลาย เขารู้ชะตากรรมแล้วว่าเขาทำไม่ได้แล้วเพราะว่ากษัตริย์เหนือเขา ใหญ่กว่าเขาเมื่อกษัตริย์อยากให้เกียรติเขาไม่สามารถเสนอกษัตริย์ได้แล้วว่าแขวนคอโมรเดคัย พี่น้องครับ เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้าพระองค์จะนำในทิศทางที่เราคาดไม่ถึง ในสถานการณ์ทั่วๆไปที่เราเห็นว่าไม่มีอะไรแต่การช่วยกู้ของพระเจ้าก็แยบยลมากเลยพี่น้อง โอเคครับทุกวันนี้เรามีความกดดันอะไรบ้าง บางความกดดันเรารู้สึกว่ามันไม่มีทางออกแต่เรื่องนี้น่าจะหนุนใจพี่น้องแต่โดยทั่วไป ปัญหาที่เรียกว่าไม่มีทางออกเนี่ยนานๆเราจะพบทีหนึ่งมันเราไม่ได้พบกันทุกวันตลอดชีวิตมีชีวิตอยู่80ปีก็พบแต่ปัญหาแบบนี้มันก็ไม่ใช่ โดยส่วนใหญ่ที่เราพบก็เป็นปัญหาที่เรารู้ว่ามีทางออก ถ้าปัญหาที่ไม่มีทางออกเราพึ่งพาพระเจ้า แล้วปัญหาที่มีทางออกเรายังพึ่งพาพระเจ้าคำตอบมันสมบูรณ์อยู่แล้วพี่น้อง พูดตรงไปตรงมาเราสามารถผ่านทุกปัญหาได้หมดไม่ว่าจะมีทางออกหรือไม่มีทางออกเพราะเรามีพระเจ้า ประเด็นมันอยู่ที่ไหนประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราจะผ่านปัญหาแบบไหนผ่านปัญหาแบบคนที่รับรู้ว่ามีพระเจ้าหรือไม่รับรู้ว่ามีพระองค์ เราจำเป็นต้องมารับรู้ว่ามีพระองค์เมื่อเราต้องถูกกดดันจนไม่มีทางออกอย่างนั้นเหรอจนเราต้องถืออดใส่ผ้ากระสอบร้องไห้กันอย่างนั้นเราถึงจะรับรู้ถึงการ ความรักของพระองค์การทรงสถิตอยู่ของพระองค์การช่วยกู้ของพระองค์ ซึ่งไม่จำเป็นเราสามารถรับรู้พระองค์ได้ตลอดเวลา ซึ่งการรับรู้อย่างเนี้ยมันจะเป็นความอบอุ่นในใจเพราะเป็นการรับรู้ว่ามีผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าจักรพรรดิ รักเราดูแลเราไม่ทิ้งเราและจะช่วยเราในทุกกรณี ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ